สมองลูกโตไวและเชื่อมทุกวินาที แค่สมองไวไม่พอ MFGM หนึ่งเดียวที่รวมสารอาหารสมองกว่า 150
เขาอยากเลี้ยง
ได้ครับปลายตุ๊กตาตกกระบอกครับเล่นได้ต่อได้ครับกติกาง่ายๆนะครับปลายตุ๊กตาหล่นกระบอกไม่หล่นนะครับเล่นได้ต่อได้ครับ ปลายังไงก็ได้ให้ตุ๊กตาหล่นแบบ